Hello everybody, how are you today? I'm very well, thank you. And you? สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะกับคุณครูอัญชลีนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเนื้อหาเรื่อง can and cannot can หรือ cannot นะคะ มีความหมายว่า สามารถหรือไม่สามารถค่ะ can แปลว่าสามารถหรือทำได้ มีรูปประโยคคือ ประธานบวก can ตามด้วย verb infinitive ค่ะ verb inf นะคะ ย่อมาจาก infinitive ค่ะ คือกริยาที่เป็นรูปเดิมนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรกับเขาทั้งสิ้นนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ He can swim เขาสามารถว่ายน้ำได้ She can cook เธอสามารถทำอาหารได้ They can speak English พวกเขาสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ มี can ไปแล้วนะคะ ก็จะมี cannot ค่ะ คือไม่สามารถนะคะ cannot สามารถเขียนในรูปย่อได้ว่า can't ค่ะ C A N apostrophe T นะคะ อ่านว่า can't โดยมีโครงสร้างเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือประธานตามด้วย cannot หรือ can't นะคะ แล้วก็ตามด้วย verb infinitive ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น he cannot swim เขาไม่สามารถว่ายน้ำได้ She cannot cook เธอไม่สามารถทำอาหารได้ และ they can't speak English พวกเขาไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้นั่นเองค่ะ หากนักเรียนต้องการตั้งคำถามว่าคุณสามารถทำสิ่งสิ่งนี้ได้ไหมนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ นักเรียนก็ย้าย can มาไว้ด้านหน้าของประโยคแค่นั้นเองค่ะ ก็จะเป็น can ตามด้วยประธาน แล้วก็ตามด้วยกิริยาที่เราต้องการจะถามนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Can he swim? เขาสามารถว่ายน้ำได้ไหม Can she cook? เธอสามารถทำกับข้าวได้ไหม หรือ Can they speak English? พวกเขาสามารถพูดภาษาอังกฤษได้หรือไม่นั่นเองนะคะสำหรับการตอบคำถามประเภท can นะคะ การถามความสามารถนะคะ การตอบก็จะเป็นในรูปของ yes no ค่ะ ถ้านักเรียนสามารถทำได้ก็จะตอบว่า yes ประธานแล้วก็ตามด้วย can นะคะ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็จะเป็น no ประธานแล้วก็ cannot หรือ can't ก็ได้นะคะ เป็นรูปย่อค่ะ ตัวอย่างของคำถามนะคะ เช่น Can he swim? เขาสามารถว่ายน้ำได้ไหม ถ้าเขาสามารถว่ายน้ำได้ก็จะเป็น yes he can แต่ถ้าเขาไม่สามารถว่ายน้ำได้ค่ะ คำตอบก็จะเป็น no he cannot หรือ no he can't ลำดับถัดไปค่ะ เราลองมาฝึกอ่านประโยคพร้อมๆกันนะคะ A penguin dot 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 swim but it dot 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 fly ในส่วนที่ว่างไว้ควรจะเติม can หรือ cannot ในส่วนไหนดีคะ Swim แปลว่าว่ายน้ำ fly แปลว่าบินค่ะเด็กๆ คำตอบที่ถูกต้องคือ a penguin can swim but it cannot fly เพนกวินสามารถว่ายน้ำได้แต่บินไม่ได้ค่ะ ถึงเวลาทำกิจกรรมแล้วค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะจะมีอยู่ทั้งสิ้น สอง อย่างค่ะ โดยให้นักเรียนดูในใบงานที่ หนึ่ง และใบงานที่ สอง นะคะ ที่คุณครูให้ไปเนาะ ดูตามในรูปได้เลยค่ะ ใบงานที่ หนึ่ง ค่ะ จะเป็นการทบทวนคำศัพท์นะคะ เรื่องสัตว์นะคะ animal แล้วก็ความสามารถของสัตว์แต่ละชนิดค่ะ ยกตัวอย่างเช่นรูปที่ หนึ่ง ค่ะ This is a frog. It can jump. Jump แปลว่ากระโดดนะคะ นี่คือกบ มันสามารถกระโดดได้นั่นเองค่ะ โดยคุณครูจะมีคำศัพท์มาให้นะคะ ทั้งกริยาเลยมีอยู่ สี่ คำนะคะ ด้านบนก็จะมีคำแรกค่ะ jump กระโดด run วิ่ง fly บิน และ swim ว่ายน้ำนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นคำศัพท์ของสัตว์นะคะ animals นะคะ ให้ตรงกันกับรูปภาพนะคะ แล้วก็ใส่ความสามารถของสัตว์นั้นให้ถูกต้องด้วยค่ะ ใบงานที่สองค่ะ ใบงานที่สองมีชื่อว่า can you เป็นการถามว่าคุณสามารถนะคะ นักเรียนสามารถทำกิจกรรมเหล่านี้ได้หรือไม่ค่ะ ให้นักเรียนถามตัวเองนะคะสำหรับใบงานที่สองนะคะ โดยนักเรียนจะต้องทำอยู่สองส่วนเลยค่ะ หนึ่งคือเติมคำศัพท์ให้ถูกต้องกับรูปภาพในแต่ละข้อนะคะ จากนั้นก็มาอ่านประโยคค่ะว่าเราสามารถทำกิจกรรมนั้นๆได้ไหม แล้วก็ตอบคำตอบที่เป็นคำตอบของตัวเราเองนะคะ ยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งค่ะ Can you dot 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 เขามีรูปให้นะคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย คนกำลังว่ายน้ำอยู่ ว่ายน้ำภาษาอังกฤษเรียกว่า swim มาลงไปดูคำด้านล่างค่ะ เห็น swim ไหม ก็ค่า swim ออกนะคะ คำไหนตอบแล้วก็ขีดกากบาทค่าออกได้เลยนะคะ แล้วก็เอามาเติมด้านบนค่ะ Can you swim? คุณสามารถว่ายน้ำได้หรือไม่ ถามตัวเองค่ะทีนี้ แล้วก็ตอบค่ะ ถ้าสามารถว่ายได้ yes I can นักเรียนก็ขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ ด้วยปากกาสีแดงให้คุณครูเนาะ แต่ถ้านักเรียนไม่สามารถว่ายน้ำได้ค่ะ ก็จะเป็น no I cannot ขีดเส้นใต้นะคะ no I can't ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วคุณครูจะรอชมผลงานของนักเรียนนะคะ See you again next time.